สวัสดียามสายนะครับ แดดเปรี้ยงๆแบบนี้เลยนะครับ วันนี้จะมาขออนุญาตแนะนำปั๊มลมตัวที่ขายดีที่สุดนะครับ แล้วก็เป็นตัวยอดนิยมที่หลายๆบ่อใช้เพราะว่ามีเสียงเงียบนะครับ และให้กำลังลมที่ดีทนทานนะครับ จะเป็นตัวไหนไม่ได้เลยก็เป็นตัวนี้ครับพาม Resun แอล พี ร้อย Air Pump นะครับนะตัวนี้จะเป็น body เหล็กนะครับ เก็บเสียงค่อนข้างดีเลยนะทนทานแน่นอนนะครับนี่เป็นกรองฟิลเตอร์อ่ามันจะเป็นสามารถหมุนตรงนี้ได้หมุนตรงนี้อาจจะปิดที่ก่อนเดี๋ยวแมวออกนะครับ ปิดตรงนี้ได้ ปิดตรงนี้เปิดเพื่อเปิดตัวนี้ขึ้นมาข้างในจะเป็นฟองน้ำนะครับกรองฝุ่น เพราะว่าลมเนี่ยมันต้องเข้าดูดเข้าไปแล้วปล่อยออกนะฮะซึ่งนี้เวลามันตันเนี่ยเราสามารถหมุนตรงนี้คลายตรงนี้ออกได้ แล้วก็หาฟองน้ำใหม่ตัดให้พอดีขนาดนะครับ แล้วก็ใส่แทนเข้าไปได้เลยนะครับอ่าตัวอุปกรณ์นี้นะครับเขาก็จะมีตัวนี้แถมมาให้นะครับ สามารถไปต่อกับสายลมเล็กได้โอ้ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่ากี่นะต้องลองไปนับดูนะ แต่ผมว่าน่าจะมียี่สิบเป็นอย่างน้อยๆครับยี่สิบนะครับ ต่อเข้ากับตัวนี้เลย ตัวนี้จะมีหัวยางนะครับ ข้างในนี้เอามาให้สวมเข้ากับตัวนี้นะครับ ตอนนี้อ่าตอนนี้เราใช้ตัวไอตัวเข็มขัดนะครับ รัดนะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะครับ ด้านเล็กก็จะมีเข็มขัดเล็กให้ ซึ่งถ้าใครไม่ใช้ตัวนี้ ก็สามารถหาสายยางนะครับ ไซส์ประมาณนี้ได้ ผมคิดว่าน่าจะเป็นประมาณหกขุนสี่ขุนหกขุนครับ มาต่อแล้วตัวนี้รัด อ่า แล้วก็เอ่อสวมเข้ากับท่อ พี วี ซี อีกทีนึง แล้วเอาเข็มขัดเหล็กรัดอีกทีหนึ่งนะครับ อ่า ก็แล้วแต่จะดัดแปลงกันนะครับ อุปกรณ์ให้มาเท่านี้ อ่ะ เรามาดูสเปคกันนะครับ สเปคตอนนี้ก็อยู่อ่าโมเดลนะครับ ตอนนี้เขียวเขียนเลยนะ Low Noise Air Pump นะครับ Resun นะครับ คือบอกอยู่แล้ว ตัวนี้เขาเคลมเลยว่าเป็นตัวเสียงเงียบนะครับ เสียงเงียบจากที่ผมใช้จริงๆเนี่ยก็เงียบจริงๆนะ เงียบกว่าหลายรุ่นนะครับ อ่า แล้วก็เนี่ยครับนี่ชื่อโมเดลนะครับ แอล พี หนึ่งร้อย นะครับ ตัวนี้ เอ ซี นะครับ อ่ากำลังไฟที่ใช้งานกับตัวนี้คือ สองร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ โวลต์นะครับ ก็คือไฟบ้านปกตินั่นแหละนะ อ่า อ่า ตัวนี้กินไฟอยู่ที่ หนึ่งร้อย วัตต์นะครับ ถือว่าถ้าตัวแรงดันขนาดนี้เนี่ย กินไฟแค่นี้ถือว่าประหยัดมากนะครับ อ่า ตัวต่อไปนะครับ ก็เป็น output นะครับ ก็คือแรงลมให้กำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ ลิตรต่อหนึ่งนาต่อนาทีนะครับ ค่อนข้างเยอะเลย ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เหมาะสำหรับบ่อขนาดกลางอย่างของผมเนี่ย อ่า อยู่ที่ สิบเอ็ด ตันเนี่ย โอ้ย สบายๆเลยเลี้ยงปลาหลายตัวมากนะ นะครับ ตัวนี้มันเป็นค่า อ่า เป็น เป็นค่าของแรงดันของเขานะครับ เป็นต้องศึกษากันเอานะ อ่า โอเคครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ใครสนใจก็สอบถามได้นะครับ ตัวนี้ อ่า มีประกันศูนย์ ตัวนี้ประกันศูนย์นะ ไม่ใช่ตัวนำเข้าหรือหิ้วมาเองนะ เพราะว่า อ่า อย่าง Resun เนี่ย ถ้ามันจะมีบางเจ้าที่เขานำเข้าหิ้วมาเองเนี่ย ต้นทุนเขาจะถูกกว่าจริง แต่ว่าสุดท้ายเวลาเขาขายแล้วมันเสียเนี่ยมันเคลมศูนย์ ศูนย์เขาไม่รับนะครับ นี้จะเป็นปัญหา ซึ่งตัวเนี้ย เป็นตัวที่มาจากศูนย์ อ่า จากศูนย์ไทยเลย ซึ่งถ้ามีปัญหาอะไรสามารถส่งเข้าศูนย์ซ่อมได้ มีอะไร ซ่อมได้นะครับ อ่า โอเคครับ ไงฝากด้วยนะครับ